โกงอ่ะ ผมเดินนะเนี่ยผมจะเริ่มขยับมือแล้ว
กระบี่ไม่นิ่งครับกระบี่ไม่นิ่ง
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ดู
เอา
ว่างหนึ่งสอง นี่ขยับไปนะขยับไปนะเนี่ยขยับไปเนี่ย
เออนั่นน่ะ
อ่ะ อ่ะ
snap ป่ะมันเนี่ย
แล้วไม่ได้เนี่ยเนี่ยขยับไปแล้ว
snap ไปเมื่อกี้
สแนปแล้ว
ตั้งแต่ท่าแรกแล้วมือจับฝักกระบี่กลางออกไม่ถูกแล้ว เอากรรมการมาดูด้วยตัวเองนะ สั่งตัวเองเลยสั่งตัวเองเลย
แล้วอ๋อ แล้ว
ปีนขึ้นไปเลย
ขวาสไลด์ครับจะบล็อก